ท่ามกลางหุบเขาเขียวขจีที่ล้อมรอบหมู่บ้านเอาไว้ คือชุมชนป่าเมี่ยงตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานของนครลำปาง เป็นชุมชนที่อยู่ร่วมกับป่า อาชีพหลักคือการปลูกเมี่ยง เก็บใบเมี่ยงมาขายจนถึงปัจจุบัน จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนแห่งนี้ รวมกับวิถีชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ของป่า จนได้รับการเสนอชื่อติดหนึ่งในชุมชนยลวิถีของจังหวัดลำปางในปีนี้อีกด้วย
เป็นหมู่บ้านที่ก่อตั้งมาประมาณสองร้อยปี มีหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือนประชากรที่นี่ก็ สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน อาชีพหลักคือการเก็บเมี่ยง อาชีพเสริมก็ จะเป็นไม้พืชเมืองหนาวต่างๆ และก็ การท่องเที่ยวในรูปแบบโฮมสเตย์ การท่องเที่ยวในรูปแบบโฮมสเตย์ก็ วัตถุประสงค์คือการเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างๆของชุมชนที่นี่
เมี่ยงหรือเมี่ยงตามภาษาท้องถิ่นของที่นี่ พบว่าคือชาอัสสัมนั่นเอง มีประโยชน์มากมาย คนล้านนาถือเป็นอาหารกินเล่นมากว่าพันปีแล้ว
ทุกขั้นตอนนะทุกคนเนาะ
เมี่ยงจริงๆแล้วเป็นอาหารว่างสำหรับชาวล้านนาครับ ทานเข้าไปแล้วจริงๆแล้วเมี่ยงก็ จากการวิจัยของมหาลัยเชียงใหม่เขาเรียกว่าชาเมี่ยงหมัก ก็ประกอบไปด้วยโปรตีนกรดอะมิโนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินหลายชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของ ผู้ที่ได้ดื่มกิน ที่สำคัญไปกว่านั้นค้นพบสารชนิดหนึ่งในกลุ่มของโพลีฟีนอลเขาชื่อว่าคาเทชิน คาเทชินก็ต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่อะไรประมาณนี้แหละครับ
นอกจากอาหารกินเล่นอย่างเมี่ยงแล้ว ที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับใบเมี่ยงอีกหลายอย่าง ทั้งใบชาชงดื่มที่มีคุณภาพดีมาก หมอนใบชา และที่แปลกน่าลองอีกอย่างก็คือ ข้าวซอยใบเมี่ยง ที่หากินได้แค่ชุมชนบ้านป่าเมี่ยงแห่งนี้เท่านั้น
สำหรับใบหนุ่มอะนะคะ ใบที่สาม สี่ ห้าเนี่ยใบหนุ่มเนี่ยเราเอามาบดนะคะ แล้วก็มาทำเป็นเส้นอูด้ง เพราะว่าเมี่ยงเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการทำอาหารก็คือทำให้เกิดรสชาติกลมกล่อม หรือที่เราเรียกว่าอูมามิ นะคะ เวลาบดใส่ลงไปในอูด้งอ่ะจะทำให้อูด้งนอกจากจะหอมใบชาหรือว่าใบเมี่ยงแล้วเนี่ยจะทำให้มีรสชาติอูมามินั้นข้าวซอยใบเมี่ยงอะค่ะรับรองได้เลยว่าไม่มีผงชูรสเราใช้ความอูมามิจากใบเมี่ยงของบ้านเราค่ะ เพราะว่าใบเมี่ยงบ้านเราเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือว่าคุณสมบัติคือรสชาติจะดีมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นต้นเมี่ยงที่เป็นต้นเก่าแก่ รากเนี่ยจะลึกลงไปในดินนะคะ แล้วก็ซึมน้ำนะคะ ได้ดีมากๆเลย แล้วก็อยู่ใต้ร่ม พอซึมน้ำแล้วก็แร่ธาตุได้ดีแล้วยุงอยู่ใต้ร่มด้วยรสชาติจะดีมากๆค่ะ
สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านป่าเมี่ยง หลักๆแล้วก็มาได้ทั้งที่จากตัวเมืองลำปาง หรือจากจังหวัดเชียงใหม่ได้ทางแม่กำปองอำเภอแม่ออน แวะมาดูวิถีชุมชนคนกับเมี่ยงได้ทุกฤดูกาล เพราะที่นี่อุณหภูมิเฉลี่ยแค่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เต็มไปด้วยป่าที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะมากสำหรับการแวะมาพักปอดท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม อิ่มท้อง และมีที่พักโฮมสเตย์คอยให้บริการ กลางวันพักสายตาฟอกปอด ส่วนกลางคืนนอนดูดาวอย่างผ่อนคลายกับผู้คนที่เป็นมิตร พงศกรวุฒิเดชถ่ายภาพ สุบินคำฟั่น เอ็น บี ที เชียงใหม่ รายงาน